มาพูดถึงพลังนะครับที่สุดโหดสัตว์รัสเซียของบลาสกันบ้างดีกว่าฮีโร่คลาส S อันดับหนึ่งนะครับที่ถูกกระแสคนอื่นนั้นกลบไปซะเกลี้ยงเลย สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้ง แล้วก็สวัสดีนะครับแฟนคลับการ์ตูนเรื่องวันพันแมนทั้งหลายเลยนะครับก็สำหรับวันพันแมนนั้น การปรากฏตัวขึ้นนะครับของฮีโร่คลาส S อันดับหนึ่งนะครับอย่างบลาสนะครับปรากฏเมื่อใดแล้วเหรอก็ก็มักนะครับจะสร้างกระแสนะครับหรือว่าสร้างเสียงฮือฮามาโดยตลอดเลย แต่ถึงแม้นะครับว่าการปรากฏตัวล่าสุดของเขานั้นนะครับที่มันควรจะฮือฮามากกว่านี้ แต่ก็ถูกกลบกระแสไปนะครับโดยการตายของเจนอสบ้าง ด้วยการที่ไซตามะนั้นใช้หมัดเอาจริงบ้าง ด้วยการที่นะครับกาโร่นั้นก๊อปปี้พลังของไซตามะบ้างนะครับแต่สิ่งหนึ่งเลยนะครับเป็นสิ่งที่เราต้องพูดถึงพลังความสามารถของบลาสนะครับที่ไม่ธรรมดานะครับเรียกได้ว่าไม่ธรรมดาของจริงเลย แน่นอนนะครับถึงทำให้วันนี้นะครับเราต้องมาพูดคุยถึงเขาหน่อยนะครับเดี๋ยวหาว่าลำเอียงนะครับว่าพูดแต่เรื่องแต่ของไซตามะนะครับหรือไม่ก็ของกาโร่นะครับหรือแม้กระทั่งเจนอสนะครับวันนี้เราจะพูดถึงบลาสกันบ้างดีกว่านะครับสำหรับฮีโร่คลาส S อันดับหนึ่งผู้ที่มีความสามารถนะครับโคตรจะเทพเลยละซึ่งแน่นอนนะครับก่อนที่คุณนั้นจะรับชมคลิปนี้นะครับแบบจัดหนักจัดเต็มอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนก็กดติดตามช่องทางนั้น หากกดแล้วไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันต่อเลยดีกว่าถ้าพูดถึงนะครับตัวละครหนึ่งตัวนะครับที่ในสมาคมฮีโร่ยกย่องนะครับว่าให้เป็นโนหนึ่งยืนตึงสุดๆเลยนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นสำหรับบลาสนะครับฮีโร่คลาส S อันดับหนึ่งนะครับซึ่งถึงแม้ว่าเขานั้นเนี่ยจะเป็นชายที่ใครหลายคนนั้นไม่ค่อยจะเห็นหน้าตาไม่เคยจะเห็นหน้าตาคือจะมีคนเห็นเนี่ยแต่น้อยมากๆเลย ด้วยความที่ว่านะครับพี่แกนั้นจะไปทำภารกิจแต่ละสิ่งแต่ละอย่างนะครับก็คือเหมือนปิดทองหลังพระอะไรพวกนี้นะครับจึงทำให้นะครับก็มักจะมีภารกิจมากมายเลยนะครับตามสไตล์ฮีโร่นะครับที่ไม่ได้ออกหน้าออกตาสักเท่าไหร่นะครับแต่เขานั้นโคตรจะมีความสำคัญนะครับต่อสมาคมฮีโร่มากๆเลยนะครับในฐานะคลาส S อันดับหนึ่งนะครับอย่างบลาสซึ่งความสามารถของบลาสนั้นนะคือสามารถนะครับสร้างมิตินะครับอีกมิติหนึ่งมาได้นะครับก็คือสามารถไปอยู่ในมิตินั้นนะครับซึ่งไอ้มิติตรงนี้เลยเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งมิตินะครับซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยยังไม่ได้มีการยืนยันชัดเจนนะครับว่าไอ้มิติตรงนี้เนี่ยมันมีอะไรที่มันสำคัญบ้างหรือเปล่า เพราะเดิมทีแล้วอาจารย์เนี่ยเคยวาดนะครับอาจารย์มุราตะเนี่ยเคยวาดเป็นเวอร์ชั่นเก่านะคือปัจจุบันทำการแก้ไขไปแล้วเวอร์ชั่นเก่าเลยเนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าจะมีนะครับเหล่าบรรดานะครับสัตว์ประหลาดต่างๆนั้นนะครับที่เคยถูกไซตามะฆ่าตายไปแล้วนะครับอยู่ในนะครับมิติตรงนั้นด้วยมันก็เหมือนเป็นจักรวาล multiverse เนี่ย feel แบบมาเวลอะไรประมาณแบบนี้แหละแต่ปัจจุบันนี้นะครับอาจารย์แกไม่ได้เขียนตรงนั้นแล้วก็คือทำการเขียนใหม่นะครับก็เลยทำให้มันก็ยังยืนยันไม่ค่อยได้อย่างชัดเจน ซึ่งในไอมิติตรงนั้นเนี่ยที่อาจารย์แกเขียนเวอร์ชั่นเดิมนั้นนะครับมันจะมีโบลงโบรอสด้วยนะหรือมีปีศาจนะครับมาจากบ้านวิวัฒนาการด้วยนะครับซึ่งไอเนี้ยแหละมันก็เลยทำให้นะครับเวอร์ชั่นเดิมเนี่ยที่อาจารย์มุรตาเนี่ยก่อนที่จะแก้ใหม่นั้น มันก็เหมือนกับว่านะครับเป็นจักรวาลคู่ขนานนะครับคล้ายๆมาเวลนะครับซึ่งเป็นอีกมิติหนึ่งที่บลาสนั้นสามารถสร้างขึ้นมาได้ แต่อย่างล่าสุดนะครับการปรากฏตัวขึ้นของบลาสนะครับเราแทบได้เห็นนะครับความสามารถของเขานั้นนะครับโอ้ว่าจริงๆแล้วระดับที่ไม่ธรรมดาเลยอย่างแรกเลยนะครับร่างกายของบลาสนั้นนะครับโคตรแข็งแกร่งเลยนะครับเพราะปกติแล้วมนุษย์ธรรมดานั้นนะครับเพียงแค่เดินโฉบๆเดินเฉียวๆนะครับในตัวของกาโร่ก็เรียกได้ว่านะครับต้องลงไปนอนกองกับพื้นนะครับก็คือเห็นได้ชัดเลยนะฮีโร่คนอื่นนั้นเนี่ยลงไปนอนกองกับพื้นชักกระเดวกระเดวนะครับเลือดออกนะครับผมร่วงบ้างนะครับเป็นเพราะว่านะครับร่างกายของกาโร่ในตอนนี้เนี่ยมันเป็นร่างกายนะครับที่เหนือธรรมชาติไปแล้วแต่บลาสนั้นสามารถทนรับนะครับไอแรงกดดันมหาศาลนี้ได้นะครับมันก็เหมือนเป็นการยืนยันอย่างชัดเจนแล้วแหละครับว่าร่างกายของบลาสนั้นมันเหนือไปกว่ามนุษย์ปกติไปแล้วนะครับเหนือธรรมชาติสุดๆเลยล่ะสำหรับบลาสนะครับฮีโร่คลาส S อันดับหนึ่งของพวกเราแต่สิ่งหนึ่งนะครับเป็นสิ่งที่ผมรู้สึกสงสัยแหละครับว่าบลาสที่ปรากฏตัวขึ้นอยู่นี้เนี่ยเขานั้นยังไม่ได้ต่อสู้แบบจัดหนักจัดเต็มเป็นเพราะว่าเขาดูเป็นห่วงโลกเกินไปนะครับเขาดูห่วงกังวลแหละครับว่าโลกนั้นจะแตกนะครับกับการต่อสู้ซึ่งไม่แน่นะการที่บลาสนั้นสู้อีกหนึ่งมิตินะครับก็คืออีกมิติที่สามารถสร้างมาได้นั้นอาจจะทนรับนะครับการต่อสู้นะครับแบบจัดหนักจัดเต็มของบลาสได้ก็เป็นไปได้นะครับไม่งั้นบลาสจะพยายามทำไมให้กาโร่นั้นนะครับไปอีกมิติหนึ่งนะครับโอเคมันก็มองได้สองแง่สองง่ามเนาะแง่แรกเลยก็คือนะครับก็เอากาโร่ไปยัดในนั้นซะนะครับกาโร่ในนั้นปั๊บโลกก็ปลอดภัยนะครับจักรวาลที่ว่าอยู่เนี่ยก็ปลอดภัยอีกมิติหนึ่งเลยก็คือนะครับบลาสนั้นก็คงจะต่อสู้นะครับแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับกับกาโร่ในอีกมิติหนึ่งซึ่งเห็นได้ชัดว่าในการต่อสู้นั้นนะครับบลาสเนี่ยมันจะมีการต่อสู้นะครับสองแบบเนาะอย่างแรกเลยนะครับคือ gravity หรือว่าหมัดแรงโน้มถ่วงนะครับอันนี้แน่นอนนะครับง่ายๆเลยนะครับก็คงจะเป็นพลังหมัดที่มันรุนแรงนะครับตามสไตล์แรงโน้มถ่วงอีกอันนึงนะครับจะเป็นหมัดนะครับที่สามารถสร้าง teleport ได้นะครับเป็น teleport ก็ได้หรือจะข้ามไปอีกมิติหนึ่งก็ได้นะครับก็แล้วแต่สถานการณ์ในการต่อสู้นะครับซึ่งเป็นความสามารถที่มันโหดมากๆนะสำหรับผมนะเป็นเพราะว่านะครับโอ้โหคุณต้องลองนึกดูนะความสามารถของบลาสนั้นมันได้ทั้งสองรูปแบบเลยนะครับเป็น gravity นะครับก็คือใช้แรงโน้มถ่วงเนี่ยจะเป็นพลังหมัดที่การโจมตีรุนแรงมากๆโจมตีใส่ศัตรูหรือจะเป็น warp นะครับก็จะใช้นะครับในการหลบหลีกก็ได้หรือพลิกแพลงนะครับในการให้ศัตรูนั้นเข้า warp ไปเรื่อยๆแล้วก็กลับมาที่เดิมและถูกบลาสนั้นนะครับซัดเรื่อยๆนะครับซึ่งก็ถือว่านะครับเป็นอีกหนึ่งพลังนะครับที่โคตรขี้โกงเลยล่ะของบลาสซึ่งถ้าให้เดาในตอนนี้นะครับจากสถานการณ์ล่าสุดนะครับก็เรียกได้ว่านะครับก็คงจะเป็นสถานการณ์นะครับที่เราคงจะได้เห็นบลาสนั้นนะครับใช้มันสมองของตนเองในการแก้ไขนะครับเพราะตอนนี้ไซตามะนั้นก็น็อตหลุดไปแล้วนะครับเตรียมจะปล่อยหมัดเอาจริงนะครับใส่ทางด้านกาโร่กาโร่นั้นนะครับก็เตรียมก๊อปปี้หมัดเอาจริงนะครับของไซตามะด้วยซึ่งการต่อยครั้งนี้จะทำให้โลกแตกแน่นอนมันก็เหลือเพียงแค่วิธีเดียวแล้วแหละแหมก็เดาไม่ยากหรอกครับก็คือบลาสนั้นอาจจะทำให้ทั้งสองคนนั้นนะครับหลุดเข้าไปอีกมิติหนึ่งที่เขาสร้างขึ้นมานะครับซึ่งไอเนี้ยแหละจะเป็นสิ่งที่สำคัญและหลังจากนี้เราคงจะได้เห็นนะครับการต่อสู้นะครับแบบจัดหนักจัดเต็มนะครับไซตามะนะครับเวอร์ชันที่ต่อยแบบเต็มๆกาโร่นะครับเวอร์ชันที่ก๊อปปี้แบบเต็มๆและก็บลาสนั้นอาจจะโชว์พลังที่แท้จริงของตนเองเพราะว่าการที่เขานั้นขึ้นมาเป็นฮีโร่คลาส S อันดับหนึ่งได้นะครับแล้วก็มีความลึกลับสุดๆเลยนั้นก็คงจะไม่ใช่เรื่องธรรมดา เพราะดูเหมือนว่านะครับเหตุการณ์ภัยพิบัติต่างๆของโลกใบนี้นะครับบลาสนั้นอาจจะมีส่วนสำคัญในหลายๆเหตุการณ์อ่ะอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยความสามารถนั่นแหละในการที่สามารถเอาคนนั้นยัดเข้ามิติไปได้นะครับบางทีแล้วภัยพิบัติในหลายๆ ครั้งนั้นนะครับก็เป็นฝีมือของบลาสนี่แหละในการช่วยเหลือเอาไว้นะครับเออเกือบลืมไปนะครับจริงๆแล้วบลาสมันก็จะมีการรวมพลังเลยนะก็คือการใช้ gravity นะครับแล้วก็ใช้นะครับ warp เนี่ยผสมรวมเข้าไปนะครับก็คือเป็นหมัดที่โจมตีรุนแรงนะครับพร้อมกับ warp ด้วยนะครับเออก็ถือว่าเป็นท่าที่ขี้โกง มันดูเป็นท่าที่แบบธรรมดานะเอ้ยมันก็ไม่ได้ดูยากเย็นอะไรนี่ แต่ถ้าพูดถึงประสิทธิภาพความสามารถของท่านี้นะครับโอ้โหผมว่านะครับค่อนข้างจะมากเลยไม่ว่าจะเป็นด้านรุกและก็ด้านรับนะครับและเชื่อว่าอนาคตคงจะมีอะไรที่มันมากกว่านี้ เพราะการเปิดตัวของบลาสมานั้นนะครับกับร่างกายนะครับที่เหนือไปกว่ามนุษย์นั้นนะครับก็คงจะเป็นอะไรนะครับที่มันเกินกว่าที่พวกเรานั้นจะคาดคิดได้แล้วกับศึกสงครามนะครับในครั้งนี้นะครับและเพื่อนๆคิดว่าไงบ้างครับคิดว่าบลาสนั้นนะครับการที่เขาขึ้นมาเป็นฮีโร่คลาส S อันดับหนึ่งได้นั้นเขาทำภารกิจอะไรมาหรอถึงโด่งดังได้ขนาดนี้ และเขานั้นนะครับมีความสามารถอะไรอีกหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันก็ดูเหมือนยังมีอีกนะ เชื่อว่ายังมีอีกนะครับเพียงแค่ว่ารอวันเฉลยเท่านั้นนะครับในความสามารถของเขาไม่แน่นะตอนหน้าอาจเฉลยแล้วก็ได้ หรือตอนหน้าอาจารย์หักมุมอีกนะครับเขียนใหม่อีกนะครับแหมเราก็จะปวดหัวอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ไม่เป็นไรวันพันแมนนั้นนะครับเป็นการ์ตูนหนึ่งเรื่องที่สนุกแล้วก็มันมากๆเลยนะครับในการต่อสู้พวกเรานั้นนะครับก็เฝ้ารอดูต่อไปแหละครับว่าจะเป็นอย่างไรและมีคำถามอยากให้ทำเกี่ยวกับอะไรนะครับประวัติตัวละครหรืออะไรก็แล้วแต่สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับช่วงนี้อาจจะทำแบบเรื่องพื้นฐานก่อนด้วยความที่ว่าวันพันแมนนั้นเนี่ยเป็นการ์ตูนที่หลายคนนั้นเนี่ยก็คืออาจจะเพิ่งมาดูหรือหลายคนนั้นอยากจะดูแบบว่าเรื่องพื้นฐานหน้ามงหน้าใหม่ด้วย ก็พยายามทำให้มันหลากหลายนะครับให้ทุกคนนั้นได้รับชมนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับวันนี้นะครับก็คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ